เอาละครับ อยู่กับเรื่องของ Nuxt เหมือนเดิมนะฮะ อี พี นี้จะพูดถึงการเลือก Layout นะฮะ ของ Nuxt ทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของ Document ก่อน Document น่ะทำไว้ค่อนข้างดีนะฮะ ให้เราไปที่ตัวของ nuxt dot com แล้วก็ไปที่ Guide นะฮะ Guide เนี่ยมันแทบจะบอกทุกอย่างนะเกี่ยวกับ Structure ของของ Nuxt คือ Structure อ่ะมันจะรวมเป็นเหมือนกับเอาฟีเจอร์อ่ะมาใส่ในโฟลเดอร์เลย มันจะสะดวกต่อการ Auto Import นะฮะ มันจะง่าย แต่ไม่เป็นไรเรื่องนั้นเดี๋ยวเราค่อยอธิบายกันว่าแต่ละตัวเป็นยังไงเนาะ เรา มาดูเรื่องของ Layout กันต่อ คือณตอนนี้เรามี เรามีตัวของ Layout ที่เป็น <coughs> default อยู่แล้วนะฮะ ซึ่ง Layout default เนี่ยมันก็จะถูกเรียกมากับทุกหน้าเลย ไม่ว่าหน้าไหนก็ตามนะฮะ Layout จะถูกเรียกมา อันนี้ทบทวนนะฮะ คราวนี้เนี่ย การที่เราจะทำการควบคุม Layout อย่างเช่นว่า วันดีคืนดีเราอยากได้หน้าเพจใหม่ แล้วก็ไม่อยากใช้ Layout นี้ทำยังไงนะฮะ โอเค ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะย้อน คอนเซปต์ Layout ก่อนนิดนึงแล้วกัน เพื่อจะได้เข้าใจ Layout เนี่ยจะถูกจัดการนะครับผมในโฟลเดอร์ Layout ใน Structure อย่างที่เขาบอกเลย ในโฟลเดอร์ Layout เนี่ยก็จะมี Layout ที่เราสามารถสร้าง Layout ได้เรื่อยๆเลยนะฮะ สร้างมากี่ Layout ก็ได้ และซึ่งคอนเทนต์ของ Layout อ่ะข้างในอ่ะเราก็ใส่สิ่งที่อ่าเป็นกรอบนอกนะฮะได้หมดเลย อย่างกรณีของผมเนี่ยผมก็ใช้เป็นอ่าส่วนนี้ฮะปุ๊บส่วน top เนี่ย แล้วส่วนไส้ข้างในเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นส่วนของ Content Page นะฮะ ซึ่งในเนี้ยมันจะอยู่ในแท็กของ slot จะอยู่ในแท็กนี้นะฮะ โอเค หน้าที่ Layout มีเท่านี้ครับ แล้วสเต็ปถัดไปนะฮะ ถ้าหากว่าเราจะมาสร้าง Layout เพิ่ม อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยดีครับ คือ Folder Layout ตอนนี้เรามี default แล้ว ถ้าสร้าง custom view ขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น layout ใหม่นะฮะ ที่ชื่อว่า custom เราก็สามารถที่จะดึง layout custom มาใช้ได้นะฮะ โดยที่เรา เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามตรงนี้ไปนะ ดูตรงนี้ ตัวของ index นะฮะ index เนี่ยก็คือหน้า page view ของเรา ซึ่งเราอ่ะอยากเลือก layout ที่เป็น custom เราก็ใส่แท็กนี้ลงไปเลยว่า เราเลือก layout custom นะสำหรับงานนี้ หน้านี้ อันนี้ไม่มีอะไร อ่าใช่ครับตัว custom ก็จะทำหน้าที่ของมัน ซึ่ง slot แต่อย่างที่ผมบอกว่า อันนี้คือกรอบนอก ตรงเนี้ยคือไส้ใน default เหมือนกัน เนี่ยหลักการเดียวกับที่ผมทำเมื่อกี้เลย แต่อันนี้อธิบายง่ายดี โอเค เราจะมาลองทำ custom layout ดูนะฮะ วิธีการง่ายมากเลย พิมพ์ custom dot vue ไปนะครับ ทีนี้ผมก็ใส่ template ลงไปเลย แล้วก็ใส่ เอช หนึ่ง ลงไป พิมพ์ว่า custom layout แล้วก็อย่าลืมใส่ slot นะครับผม tag save โอเค ตอนนี้เรามี layout สองตัวแล้ว มี default กับ custom ทีนี้เนี่ย ในหน้าเพจที่เราอยากจะให้มันใช้ layout อ่ะอย่างหน้าหลักแล้วกันนะครับ สมมติว่าหน้าหลักเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูงี้ ปัจจุบันนี้นะฮะ หน้าหลักเนี่ย ตอนนี้ อันนี้เกี่ยวกับเราเนาะ อันนี้หน้าหลัก หน้าหลักเนี่ยจะใช้ layout ที่เป็น default อยู่ถูกไหมฮะ เราจะเปลี่ยน layout เนี่ย ให้เป็นคำว่า custom นะฮะ ให้มันมีคำว่า custom ขึ้นมา เพราะว่าเราสร้างเสร็จแล้ว วิธีการเรียกใช้นะฮะ ก็คือเอาสคริปต์นี้นะฮะ copy ได้เลย ไปวาง โอเค ถ้าเรา refresh หน้านะครับ ก็จะเห็นแล้วว่า โอเค หน้าเนี่ยมันถูกใช้ custom layout แล้วเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการใช้ layout ซึ่งถ้าเราอยากจะกลับไป layout เดิมนะฮะ เราก็คอมเมนต์เลย คอมเมนต์ทิ้ง refresh นะฮะ อ่า มันก็จะไปสู่ layout default แล้ว คราวนี้สมมติว่าหน้าแรกอะเราใส่ layout นี้ใช่ไหมฮะ layout default แต่หน้าเกี่ยวกับเราอะเราอยากจะเป็น layout ธรรมดา เราก็แค่เปลี่ยนนะฮะ เอาโค้ดเนี่ย ไปเปิดหน้า about ขึ้นมา แล้วก็ในสคริปต์ ในสคริปต์นี้นะฮะ ในสคริปต์นี้ เราก็แทรกโค้ดไปตรงนี้เลยฮะ อ่ะ save แล้วเราก็ไปเปิดหน้าเว็บดู refresh หนึ่งครั้งครับ อ่ะ เกี่ยวกับเรากลายเป็น layout นี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผม back กลับไปก่อน จะเห็นว่าหน้า หน้าหลัก หน้าสินค้าทั้งหมดอะยังเป็น layout เดิมอยู่นะครับผม แต่พอไปที่หน้าเกี่ยวกับเราปั๊บ layout ถูกเปลี่ยนแล้วนะฮะ ทีนี้เนี่ยบอกว่า เอ้ย อยากได้หน้าเปล่าๆเลยอะไม่อยากมี layout อะ ง่ายๆครับ ใส่เลยครับ อ่า false ตรงนี้ เปลี่ยนเป็น false แล้วก็ทำการ refresh นะฮะ จะเห็นว่าตอนเนี้ยเราไม่ใช้ layout เลยเลยนะฮะ ไม่ใช้ layout เลย ใช้แค่เป็นหน้าเดี่ยวๆ คือจะไม่มีการอ่าน layout เลยครับผม จะเป็นหน้าเดี่ยวๆตรงนี้ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นหลักการใช้ layout ง่ายๆนะฮะ ซึ่งก็คือสรุปอีกครั้งหนึ่ง โฟลเดอร์ layout สร้าง layout ที่เราต้องการ โดยที่ใน layout นั้น พอสร้างเสร็จแล้วปั๊บอยากให้ไส้ในของมันอะตรงไหนเป็น content ที่แสดงอะก็เอาสล็อตใส่ลงไป จบเลยตรงนี้เรียบร้อย คราวนี้การ control layout คือในหน้าเพจ อย่างกรณีหน้า about อยากจะได้ layout ตัวไหนก็ใส่ชื่อ layout ลงไป ถ้าไม่อยากใช้ layout ก็ใส่เป็น false ถ้าหากว่าถูกลบทิ้งไปก็จะกลายเป็น อ่า ถ้าไม่มี layout ตรงนี้นะฮะไม่มีแท็กอย่างหน้า index เนี่ย จะกลายเป็นการเลือก default มาแสดงครับ สรุปง่ายๆเท่านี้ครับผม กับเรื่อง layout ของ Nuxt สามครับ